โอ้โหแบบ
โอ
โอ้แบบนี้คงจะไว้กว้างอยู่
้ นี่มันสีอะไรมากเลยนะแอบหาแล้ว
ต้นไม้เยอะมาก
แบบนี้น่าจะบวกกันง่ายกูว่านะ
ลายหูลายตาเยอะนี่ ดูแม่งอะไรเต็มนี่ ใครยิงใครยิงใครยิงอะไรใครยิงอะไร
กูเอง สกัดดาวรุ่ง สกัดดาวรุ่ง เอามึงไล่ตีกัน <laughs> เดี๋ยว
สงสัยคงงงไง
คุ้มกันกูหน่อย พอดีกูเป็น Mocking J นะ อ้าวโอเคจัดไปหนึ่งฮะ
มัก
มาแล้วไม่ตกว่ะ
มันอึด
ยิงไม่ออก มาแล้วเป๊ะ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  บอกดิบอกดิบอกดิอู้อู้ อู้เยี่ยมตายไหม
ดาบกูโหดดาบกูโหด
มึงดูเลือด ขอมาแบ่งดิ
กูเห็นละเลือดมึงเลยสาม
ขอมาแบ่งกูดิ
เอาเลือดเลือดเลือดเอาเลือดเลือดเลือด
โยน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 เลย
เดี๋ยวไม่อยู่ใกล้อยู่ใกล้
เออเยี่ยม เกือบตาย <laughs> อันนี้ยังไม่ตายว่ะ อู้ไม่
แล้วช่วยเกาะเป็น โอ้ยเกาะเดมอนเนี่ยเกาะเดมอนอ่ะบักเอาอ๋อบัส
เดี๋ยว กูเอาแล้วกูเอาแล้ว กูจะตายห่าก่อน
เอายาเพิ่มสติก่อนเป็น
โดนว่ะโดนว่ะเอ้าลูกหนูกูหายไปไหนหมดวะ
เอายาเพิ่มสติ
อย่าอะไร
ยาเพิ่มสติ
อย่าสปีด อู้ไม่โดนหรอกไอ้หนูกูต่อไม่ได้กูต้องรอมึง ปล่อยมันยิงไปก่อน ทำบล็อกเยอะทำบล็อกเยอะอู้ ทำบล็อกเยอะกูจะเอาลูกธนูมัน อู้จะตาย
เบนทำอะไรเบน
มึงนึกว่ามึงมีลูกธนูคนเดียวอะ มึงก็มาโซนเดิมมาแหละมึงก็มาโซนเดิมมาแหละ เดี๋ยว
เบนโดดไปอีกฝากว่าเบน
รอกล่องมัน refill ก่อน มึงก็มาโซนเดิมมาแหละ เจ้าไงวะ ไปมาติดแม่งเลย
ส่วนมีหิมะก็สู้
กูเอาลูกธนูมันก่อน
มันเหลือคนเดียวอ่ะเบน
เหรอ
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็มาอยู่คนเดียวกูยิงมันตายมาหนึ่งตัวไง
อุ้ยเกือบตกตาย
เฮ้ยมีคนอีกฝั่งหนึ่งว่ะ อยู่บนเกาะนู่นน่ะ กูรอกล่อง refill นะมันอะไร refill อีกกี่นาทีเองดูดิ อีก1 นาทีกว่า เฮ้ยคนอีกฝั่งหนึ่ง เประวัง
โอ้คนนี้ก็โหดดับ โหดกู
มันไม่ยิง มึงทำไมไม่ยิงคนในเกาะก่อน
เหลือ5 ลูกเป็นกูไปขู่อย่างนั้น
อู้
ปล่อยมันโยนปล่อยมันโยนเดี๋ยวเราจะข้ามนู่นอยู่ข้ามไปลายนู้นอยู่
เดี๋ยว
กูจะไปแล้วนะกูจะไปละ
กูต้องให้แน่ใจก่อนว่า ลูกธนูมันหมด
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคมา
ไม่มีไม่มี ไม่มีคนเลยนะ ไปตกเบ็ด
โยน ไม่งงครับทำหน้ามึน ทำเพี้ยอะไรมาเลย เอาไม่โดนด้วย ต่อไป ระวังระวังคนเป้เป้เป้ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เอาไงด้วย เอาไงดีวะ ไม่ต้องรอกล่อง refill กล่อง refill แล้วกล่อง refill แล้ว กล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง
ดาบใครโหดเออชุดใครโหดอะเบนชุดใครโหด
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> มึงเก็บหมดละ
เก็บมาละ
ที่แน่กูไม่มีของกูไม่มีอันนั้นอะ ลูกธนูอะมีไหม
กินยาเพิ่ม speed แล้วไปตีไปนั่นลุมปะ
<laughs> มึงคิดว่ามึงชนะ
เฮ้ยชนะอยู่ ต่อแล้วมาน้ำต่อแล้วมาน้ำต่อแล้ว ปอก
เรียบร้อย
ล่วง ไปล่วง
เรามันต่อเรามันต่อเป้เป้ระวังเป้ระวัง
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเบนมันโดดได้นะบะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยมันโดดไป เมื่อไหร่มึงจะไปวะ
มันบอกมามันรอมันมาแล้วสิ
มาดิหนู <laughs> มาดิเหลือแค่มึงอะใช่ไหม
เนี่ยเบนกลัวตกทิ้ง โดดน้ำ
แม่งบวกเลยมะ กูเริ่มรำคาญแล้ว
เบนกูต่อแล้วนะเบน
เดี๋ยวเราบอกมันดีไหม เป้มาว่ะ อุ้ยตกไปไม่ตกว่ะ
รอมารอมา
เอาโยนดาบทิ้งว่ะเป้ โยนดาบทิ้ง <laughs> มึงก็ทำร้ายคนได้แล้ว
<laughs> กูฆ่าคน
โคตรชั่ว เขาโยนดาบทิ้งเลยเดี๋ยวเหรอ อู้คงแม่งของโคตรโหดเลย
ของโหดว่ะ เป็นเมโกเวนโพเป็น
กูมี มึงต้องมีอยู่แล้ว โอเคสปีดออกมา เตรียมฮะเตรียมบุกครับ มา ก่อน
เดี๋ยว
ข้ามฝั่งไปอีกฝั่ง <laughs> รอบนี้อยู่นานวะ
มาชุดแต่จะโหด เจ้าขออินชาชุดก่อน
อย่าเพิ่งกินชาเลย กูว่าหมึกบุกเถอะ
เฮ้ยชุดจะได้โหดนะจะโหดแล้วเนี่ย
กูคงไม่ปายาพิษใช่ไหมเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> นี่ก็ชิบหายไปเลย กูว่าไปบุกคนตรงกลางเลย ไม่ของตรงกลางมักจะโหดเว้ย
มาลุยลุยชุดมาแรง
บุกดีกว่ามา
ยามีชุดเกาะมีเพิ่มสปีดเหรอเบน
มีเหี้ยอะไร
เปล่าวะหรือว่ามึงขว้างยา
กูปายาเมื่อกี้
อู้เบนมันมาแล้วเบนมันมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมันด้วย
เออกูก็ยิงได้กูก็ยิงได้กูยิงได้มึงโดนด้วย เอาไหมเอาเอ็นโพไหมเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไปมึงเพิ่งไป
โอ้ตีตกตายเลยเบน อาวุธมันดีเด้อเบน
โอ้เยี่ยเยี่ยไปแล้วไปแล้ว
อาวุธมันโดดดิมันดีดไปดิหัวตาปอเด้อ
อู้อู้แหลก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  อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ข้ามฝั่งเลย
ตายยังตายตายยังตาย
ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่ง กูแหลก
แล้วมึงสองคนอ่ะเบน
กูกำลังสู้อยู่เฮ้ยมังกรมา
สิบตัวธนู
อู้ยิงโดนมังกร มัน อ้าวกูชนะว่ะ อ้าว
ชนะได้ไง
ชนะว่ะ
ชนะได้ไง
โหดไม่โหดล่ะไอ้หนูเว้ย โอเคก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะฮะ
ชนะได้ไงวะ ชนะได้ไง
เก่งละสิ
กูเงิบเลย